อ่ะเดี๋ยวมาต่อกันอีก อี พี หนึ่งนะฮะ น่าจะเป็นตอนที่หกสิบเก้า ลุงโจค้างคลิปก่อนเอาไว้นะครับว่าจะพาเข้าไปทัวร์ข้างในไปเดี๋ยวไปดูข้างในครับนี่ก็ เปิดประตูตรงนี้เลยนะครับ วับออกมาตรงนี้ ประตูนี้ก็ นะเป็นประตูที่ลุงโจเลือกเอาไว้เป็นยี่ห้อที่ใช้การได้เลยทีเดียวนะฮะ นี่ เข้ามามันจะเสียงจะก้องๆนิดหนึ่งนะฮะไม่ได้เปิดไฟนะฮะ นี่มองออกไป ด้านนี้นะฮะก็จะเห็นบ้านของลุงโจ นะแบบนี้เลยนะครับ นะด้านในครับนี่ นะเป็นลักษณะแบบนี้เดินเข้ามาปั๊บเลี้ยวซ้ายมาก็จะเห็นมุมนี้มุมนี้จะเห็น ดูความ นะฮะเป็นดีไซน์นะนะจริงๆแล้วนี่มันจะเป็นห้องโล่งๆนะครับ พื้นลุงโจไม่ได้ทำนะฮะจริงๆถ้าทำเป็นสีขาวนี่ก็จะเข้ากันเลยแต่ก็หมดไปอีกหลายหมื่น <laughs> ก็ไม่ทำหรอกนะครับนะ มันก็ไม่เข้ากันมากมายเท่าไหร่นะเพราะว่าเป็นลายกระเบื้องเดิมแล้วก็สีมันก็ไม่เข้ากันเท่าไหร่นะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า เราอยู่ได้นะครับ เนี่ย เนี่ยตรงนี้นะฮะลุงโจออกแบบเอาไว้ที่จะให้เป็น ห้องรับแขกหรือว่าใส่โซฟาให้คุณยายนะครับ เดิมทีเนี่ยนะถ้าถ้าเราไม่ทำพวก ผนัง นะครับเรียกได้ว่าเป็นมุมนี้ออกมานี่นะครับเพราะมุมนี้จะมีความ กว้างประมาณเมตรหนึ่งนะครับมันก็จะโล่งๆเป็นสี่เหลี่ยมเลย แล้วก็จะทำให้ห้องห้องนี้นะที่จะเป็นห้องรับรองของ ของแขกคุณยายนะครับนะแคบลงไปอีกเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมแนวเดิม แนวเดิมเขาจะอยู่ตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยก็จะมันจะแคบนะครับห้องเนี้ยนะก็เลยจำเป็นจะต้องได้ทำนะพวกห้องเพิ่มเติมเข้ามาแต่มันก็จะทำให้มันออก มาเป็นดีไซน์ที่มันสวยนะ นะโทนข้างในนะครับออกจะเป็นสีครีมแต่ว่าออกครีมแบบเหลืองๆนิดนึงนะครับ ตัดกับเพดานครับที่เป็นสีขาวนะครับ แต่ก็ออกเป็นควันบุหรี่จางๆนะฮะ นะจะมีไฟเพดาน นะไฟ แอล อี ดี อะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราติดเอาไว้เรียบร้อยนะครับ ลุงโจจะใช้เป็นโทนสี ออก วอร์มๆนะฮะนะก็ติดไว้ทุกจุดครับ นะเท่าที่จะให้มีแสงสว่างได้ นะครับนี่ แล้วก็ภายในตัวเนี้ยก็จะออกแบบให้เป็นสองห้องเดิมทีคุณยายบอกว่าอย่าเอาโล่งๆนะแต่ว่าลุงโจคิดว่ามันโล่งมากมันก็ไม่ดีนะฮะเพราะว่ามันจะไม่สวยเลย ก็เลยทำห้องออกมาเป็นสองห้องนะครับอันนี้เป็นห้องคุณยายนะฮะก็จะมีความ กว้างทางด้านนี้ประมาณเกือบสี่เมตรนะครับสี่เมตรได้ นะน่าจะประมาณสี่คูณห้าได้มั้งนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ก็จะเป็นอีกห้องนะครับนี่ ภายใน ทั้งหมดที่เห็นบ้านหลังนี้ก็จะมีห้องนี้เป็นห้องของคุณยายเอาไว้สำหรับให้คุณยายนอนนะครับแล้วก็อีกห้องหนึ่งจะเป็นห้องรับรองนะครับทั้งหมด นะทำออกมาด้วยเป็นประตู บานสไลด์นะครับ นะบานสไลด์มันเสียอย่างหนึ่งคือมันมันไม่มีมุ้งลวดนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยได้เปิดครับเพราะเป็นห้องนอนส่วนมากก็ปิดเอาไว้ นะครับนี่เห็นไหมสองห้องนะครับ นะรวมจะถึงทางโซนห้องครัวนะอันนี้ก็เป็นโซนห้องครัว นะก็ยังยังทำยังยังไม่เสร็จนะครับ นะ อันนี้เป็นห้องคุณยายครับ โอ้โหนะพวกตู้อะไรต่างๆเก็บเอามากองไว้ก่อนนะครับนี่ทั้งเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆนะครับ นะมองไปก็ประมาณนี้นะฮะนะก็จะเห็นห้อง ห้องโถงใหญ่หน่อยหนึ่งนะ เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยคุณยายก็จะทำบุญ นะครับให้กับคุณตานะครับเนื่องในบุญร้อยวันที่ยังไม่ทำแต่ว่าก็เกินมาแล้วนะครับ นะซึ่งก็จะทำ นะทีหลังนะครับ นี่เห็นไหมฮะ นะดูส่วน ส่วนนี้นะฮะนี่เป็นโถง นะเป็นหน้าต่างนะครับก็ประมาณนี้นะฮะนี่ นะสเต็ปของเพดานนะครับนะก็ออกมาสวยงามครับดู เห็นไหม ถ้าออกมาเป็นสองสองสเต็ปนะครับ นี่ นะฮะ นี่ก็คือภายในนะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปดูทางโซนใช้สอยข้างหลังนะครับก็จะประกอบไปด้วยห้อง ห้องครัวนะครับเป็นครัวเบาๆนะฮะ นะนี่นี่นะครัวเบาๆก็หมายความว่าหนึ่งลุงโจให้มีซิงค์นะครับนะซึ่งช่างคันชิตเขาก็เห็นไหมฮะได้ได้สั่งพวกนี่มาแล้วนะครับ นะไอตัวที่เป็นหน้าต่างปิดซิงค์เนี่ยนะครับเนี่ยเอาไว้นะครับส่วนหนึ่งเป็นซิงค์แบบสองหลุมนะฮะ นะไฮไลท์ก็คือนี่นะนี่จำพวกที่เป็น เอ่อ เห็นไหมบานสไลด์นี่เห็นไหม นะครับสามารถเปิดปิดได้นะครับ นะรับแสงรับลมได้นะครับข้างนอกก็จะมีลูกกรง เหล็กนะครับนะปิดเอาไว้ตรงเนี้ย <laughs> ทำไมที่ตึกเตี้ย คือคุณยายปวดขานะครับปกติแล้วซิงค์เนี่ยมันก็จะเท่ากันยาวไปใช่ไหม นะแต่ว่าคุณยายเนี่ยทำครัวแบบคล้ายๆกับนั่งทำนะ นะคุณยายจะนั่งทำ นะก็ก็เลยทำซิงค์เล็กๆเนี่ยให้นะครับเป็นเป็นซิงค์ครัว แต่คุณยายบอกว่าเอออาจจะไม่ทำหรอกนะตรงนี้เพราะเดี๋ยวมีควันอะไรขึ้นมันจะเก่าแกบอก <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะก็เอาไว้วางอื่นๆได้นะครับนะปกติครัวของของ คนเราก็จะอยู่สูงอยู่ประมาณนี้เลยนะครับประมาณแปดสิบเซนติเมตรนะฮะ แต่พิเศษของคุณยายเอาสามสิบนะเพื่อให้นั่งสบายๆในการทำนะครับ นะก็แนะนำคุณยายอยู่นะครับให้ใช้ครัวแบบเตาแก๊สนะซึ่งคุณยายบอกว่าผมคงลำบากผิดวิธีเดี๋ยวคุณยายก็เอาจะเอาเตาถ่านมาไว้ตรงนี้แหละนะครับ เนี่ยโซนเนี้ยนะก็จะเป็น จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะซึ่งลุงโจเองก็ออกแบบให้ ให้ให้อ่าให้เป็นครัวแบบมินินะครับแต่ก็ไม่ได้มีพื้นที่คิริวคิเหร่นะประมาณสาม เกือบสี่คูณสี่เมตรได้นะครับนะเนี่ยเห็นไหมโซนด้านนี้ก็ นะจะเป็นจะเป็นห้องนอนไม่ใช่ห้องนอนจะเป็นห้องโถงแล้วก็มาห้องน้ำเดิมที นะซึ่งก็ออกแบบให้เป็น นะโซนโล่งๆนะครับนะแล้วก็บังคับด้วยแนวรั้วเหล็ก นะครับออกแบบมาแบบนี้นะฮะ นี่อันนี้ก็จะปูกระเบื้องนะครับเป็นกระเบื้องภายนอก นะส่วนภายในนะฮะคงไม่ได้ทำ นะครับนะตัวไหนใช้ได้ก็ใช้ นะถ้ามีงบอีกก็ทำอีกให้ยิ่งสวยนะจริงๆแล้วถ้าเอากระเบื้องสีขาวนะครับมาใส่นี่จะสวยเลยนะครับ ก็แล้วแต่งบนะทำทีหลังได้ส่วนมากไม่ทำหรอกนะแค่นี้ก็เหลือเหลือกินแล้วนะครับนี่ นะนี่ก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับนะก็เอาไปให้คุณยายล้างจานล้างหน้าอะไรต่างๆได้นะครับ two in one นะครับ นะมาฝั่งนี้นี่ด้านนี้นะจะเป็นส่วนเครื่องซักผ้าเจาะรูเอาไว้พวกน้ำประปงประปานะครับตอนนี้ไฟต่างๆเปิดหมดแล้วนี่เห็นไหมได้หมดแล้วนะ ดู เนี่ย ปิดเปิดได้หมดแล้วนะครับ นะด้านนี้ก็เลื่อนสไลด์ได้เหมือนเดิมนะครับเห็นไหมปิดเปิดได้ นะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ นะออกแบบมาให้ แบบง่ายๆรับลมอะไรต่างๆนี่คือส่วนห้องน้ำนะครับนี่ห้องน้ำนี่ก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับดูเข้ามามุมนี้ นะนี่เห็นไหมอันนี้เป็นโถสุขภัณฑ์นะครับ นะซึ่งคันชิตเขาทำออกมาได้ดีแล้วนะครับนะน้ำนี่ก็จะสโลปลงไปฝั่งนู้นนะเห็นรูไหมครับ นะก็จะลงไปฝั่งนู้นนะครับนี่ก็เป็นกระเบื้องที่เราเลือกใช้นะครับ นะทำออกมาได้ดีแล้วครับนี่ พร้อมใช้แล้วนะครับเดี๋ยวก็จะติดพวกเครื่องทำน้ำอุ่นติดพวก กระจกติดพวกฝักบัวอะไรเข้าไประบบน้ำเข้าไปก็จบครับ นะฮะ พื้นเป็นแบบนี้ประมาณนี้นะครับเห็นไหมฮะห้องเล็กๆนะแต่ว่าออกแบบออกมาแล้วก็ทำออกมาได้สวยครับ เนี่ย ลุงโจ อยากให้ทำให้เป็นแบบนี้นะครับพอจะได้รับแสงได้ปิดก็เห็นไหมมืดเปิดออกมาก็รับลมได้สบายนะครับนี่เป็นโซนทางด้านหลังนะครับ นะ เดี๋ยวออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับนะโซนด้านหลังประมาณนี้นะครับ นะนี่ก็พื้นที่ก็ประมาณตั้งแต่นี้มาด้านนี้ก็ ประมาณน่าจะประมาณหกเมตรเจ็ดเมตรได้นะครับซึ่งตรงนี้นะฮะจะเป็นโซนที่ ลุงโจก็จะทำให้ คุณยายได้ใช้สอยนะเพราะว่าจะเป็นห้องครัว จะเป็นโซนนั่งเล่นด้วยนะครับตรงนี้มุมนี้จะเป็นมุมโปรดเลยแหละนะครับ นะเพราะว่ามานั่งชิวๆ <laughs> บ้านลุงโจอยู่นี่นะ นะต้องเอานี่มากั้นก่อนนะครับเพราะมีคนขโมยของนะนี่นะต้องกั้นเอาไว้ก่อนนะฮะ จะมีคนมาขโมยเหล็กขโมยอะไรต่างๆลุงโจก็เลยทำเองซะเลยนะฮะ นะเอาสังกะสีเก่าๆมาทำไว้ก่อนนะครับนะดูบ้านลุงโจจะเป็นทรงแบบนี้นะฮะ นะมันจะเป็นทรง ลาบ เขาเรียกว่าลาดเอียงลงมาเป็นสอง step แบบนี้นะครับ นะชอบยังไงก็วางไว้แบบนั้นนะครับ เอาก็ประมาณนี้กันก่อนนะคลิปนี้นะครับสั้นๆลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ